ชีวิตที่ญี่ปุ่นของม้าอรนภาค่ะ ตกงานแต่ไม่มีวันจน ชีวิตญี่ปุ่นของม้า ขายห่อหมกรวย วันนี้จะพาทุกคนมาเปิดใจสำหรับเรื่องราวนี้กันนะคะ นั่นก็คือคุณม้าอรนภานั่นเองค่ะ เขาเป็นพิธีกรสาวที่อยู่ในวงการมานาน สไตล์การเป็นพิธีกรของเขาก็คือจะเป็นแบบพูดตรงไปตรงมานั่นเองนะคะ และเป็นที่แน่นอนแล้วค่ะว่าสำหรับเจ้าตัวเองนั้นความสามารถในการอยู่วงการบันเทิงไม่ธรรมดาเลยก้าวเข้าสู่ในวัยเลข 6 แล้วนะคะ กับอายุยังคงดูแลตัวเองดีเป็นอย่างมากค่ะสำหรับเจ้าตัวปัจจุบันก็ยังคงดูหน้าตาอ่อนเยาว์อยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ เกิดและเติบโตที่จังหวัดสมุทรสงคราม เจ้าตัวก้าวเข้าสู่วงการจากการถ่ายแบบในนิตยสารค่ะ เป็นการโพสท่าซึ่งมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นไม่น้อย เธอได้ขึ้นปกนิตยสารหลายต่อหลายเล่ม แน่นอนว่าก็แจ้งเกิดจากการเป็นนายแบบให้กับนิตยสารดังนั่นเองนะคะ เธอเองก็ประกาศตัวเองชัดเจนเลยค่ะ ว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็น LGBTQ ซึ่งก็ต้องบอกว่าหลังจากนั้นเจ้าตัวก็แต่งตัวเป็นผู้หญิง ไว้ผมสั้นที่เป็นเอกลักษณ์มาตลอด ไม่เพียงแค่นั้นก็มีโอกาสได้แสดงละครและภาพยนตร์มาแล้วมากกว่า 50 เรื่อง ต้องบอกว่าทุ่มเทให้กับการทำงานอย่างมากนะคะ ย้อนกลับไป 2 ปีที่ผ่านมาเธอเองก็เคยถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักหน่วงค่ะ เกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นในโซเชียล ซึ่งตอนนั้นเองก็เรียกร้องให้ปลดเธอออกจากการเป็นพิธีกร ทั้งรายการต่างๆที่ทนแรงกดดันไม่ไหวทำให้เธอเนี่ยถูกพักงานวงการไปเลย ช่วงนั้นเธอก็ตัดสินใจขายทรัพย์สมบัติและรถหรูของตัวเธอเพื่อประทังชีวิต ต่อมาก็ออกมาขายห่อหมกช่วยคุณแม่ค่ะทำเป็นอาชีพหลักเลยเห็นได้ว่าที่ผ่านมาก็มีคนดังในวงการพากันไปอุดหนุนห่อหมกของเธอ โดยเธอเองก็มีการใช้ยึดหลักธรรมในการดำเนินชีวิตว่าเจ้าตัวเองจะสู้นะคะ ต้องบอกตลอด 2 ปีครึ่งที่ผ่านมาที่เธอถูกพักงานก็เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่เธอก็อดทนจนสามารถผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมาได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่วันนี้ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ